เ็นเพื่อนกับโมได้เหมเขาหลอกส่วนตัวเป็นไรโอ้แบบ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 มันบอกให้เขาเบงไดงแมนแปลว่าเขาบอกด้เปิดสาธารณะเบิ่งได้แต่เฉพาะเราคนเดียวเฉพาะเพื่อเป็นจำกัดแมนนอกจากเราจากชงให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งไหนจึงได้เนาะหากหาแต่ว่าเบิ่งไปอันอื่นเมื่อไรเบิ่งไต่เท่านั้นเท่านั้นเท่าไหร่ก็ยันอยู่เมือว่านี่เขาถนอนอยู่กับเราอยู่มันกับ โอ้ขอว่าจะม่มันเห็ดชั่วเนาะคั่นว่ามันอันนี้มันสีแดงยิบอยู่หรอกขอว่ามันจะมาเห็ดชั่วแท้ขายศาสต์คายสกุลโอ้อีมามึงเงื่อนมึงมึงมีปัญญาหาเงินบอกขอว่าสีแดงโลดมึงเห็ดยังได้แบบนี้ตัวเราเราเคยโอนเงินให้บ่าเคยถามบ่เราบ่เคยเราบ่เคยดอกเนบ่บ่เราบ่เคยแย่ยามันเราว่าป้ามันโดดแต่ว่าว่ามันเห็ดตัวท่นอยเห็ดจะได้มึงเห็ดตัว บ่ไหวบ่เงี้ยอือบ่ไววาบี้ยังอือบ่วหาอีมาอาจัติเห็นมื้อนั่นแล้วเหากน้องบอกกับใครเนาะแมนนี่นี่นี่มันโทรมาอีมัวเนี่ยโทรมาเลยมันตัวอันนี้เนาะโอ้ว่าจะเหมือนมันิดชัวชัวเดี๋ยวนี้พี่น้องก็สบายใจขึ้น พี่หน้องก็สบายใจเข้าเองก็สบายใจทั้งเข้าเองนี่ข้าวมาเบืองแ้วมันกับบ่มีอียงพ่ปิดพกติีแต่กับ่มีเอียงพ่อไหว่าบ่มีเอียงแล้วเนาะนี่ใ่แบบทรมดาเราก็กินไปฮาไปธรรมดาเราก็กินอยู่แบบซัดซือโดนนเราอยู่นะบ่มันเบาเบาแล้วเบาแล้วก็บอกซือซือเบาตรงตรงเถาตรงตรงถาเลรทๆเนยเราามตรงตรง คันไปคือไปคนว่าปูไปคือบูไปดูได้เราคันว่าไปคือไปว่าคันว่าราค่านี่คือว่าราฆ่าลูกแม่นเรานะกระวังนี่ที่เห็นว่าเราสิไปดินบ้านเจด้าเรากระฆ่าแขกแล้วก็มาค่าแขกบม่ได้ไปแล้วสิพาเจ้าไปบ่เออแล้วก็ว่าเล้วสิพาไปอยู่มุอนั่นแล้วก็ว่าอยู่แล้วว่าไปดินบ้านเจด้าเจดาวกัถามอยู่ได้น่ะเจดาวก็ว erm. ่าโอ้ยอันพอเทาจานก้อน ตู้จันก้อนกัได้เมียใหม่กับโบ้าออกมานางหลินนางลมน้ำในเนาะพอให้ฮูจักว่าไรเพราะว่าคนเคยักฮูจักเคยเลืงกันด้นะกินหอดเป็นห่วงเป็นอย่างก็โทษถามว่าเอ้ยเป็นอย่งไเด้ได้เมียใหม่ในนั้นในนี้แล้วเราก็ดีแนวคนลืงกันเหรเนาะคุณฮูจักกันแบบเดียวก็บ้านเฮาเจ้า่อยนีแล้วแบบคอยย่บ้านคือกัน แนวเคยกันน่ะก็ว่ากันแบบสบายดุนะแมนอยู่บ้านพุ่นก็บ้านใหญ่บ่แม่ป่ะโอ้ย800กว่าครอบครัวบ้านโตเมืองเนาะอือตเมืองดันน่ะโอ้เมืองมุ่นอือเมืองเลยเคยไปจือไปกชุดฮอดแต่สรวันแกเดี๋ยวว่าสิแต่ตู้นี้แล้วเราไป ถูกสิเดาปะดูว่าเก่งแล้วเนาะสุดยอดเลยเอาเอ้ยเพื่นว่าขอฉีดกอาควยดินน้ำเด้อเพื่นว่ามาโดูสิเอกว่าอีได้เห็นถาขวบถามาดูสิวะเลยแล้วแล้วในเวื่อกับเราว่าสิเอาสิดยังกับเราตอนเราโทรไปเลยกับบุญท่นหรือบุญอะไรวะเด้ เราไปแล้วเนาะก็ไม่ได้ว่าได้่าสิเอาสิยังมีแต่เราเบาเต็มก๋งยังมาเบาเต็มอะเอามาโห่กันสักเป็นยังเนาะว่าโอะเดี๋ยวเด๊ะประวันหลายคนได้ให้เราไปแต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่าเออเราว่าอยู่ในมือนะทันเราเบาก็ขออยู่แล้วว่ะสามสี่หม่องคุณเนอะข้าวหายฝอยไปนี่เยว่ะถ้าจะขอสีไปวันไหนดีเนาะเนาะว่ะโอ้ยเดี๋ยวเตะใจเด้เพราะว่ะโดนะ บัวจักคือกันได้อยู่เวียงอยู่ยังกับห้ไปให้ขึ้นไปรักขาสสารไปหาเจ้าเด้อเหรอเพื่อนวะมาด้วยขวกขาเออมือซีฟทำเด้อเพื่อนวะข้าวสารไปก็ขนไปใส่บ้านมือเป็ดทำมาเนี่ยขวกวะเออกะเบากันซ้ำนั่นแต่กะเดียวได้ค่ะข้าวา จังไงแจ้งตามาสาวแล้วว่าคอยคืนนวดได้เด้อสิให้คอยลูกไม่ใส่บะสันโอุยตายไม่ว่าเนาะเออกันนั่งหัวควนกันกับแม่นา่งไม่นางก็ค้นโสดคือกันเนาะก็แม่ไม้คือกันก็พักกันนั่งอยู่เตียงเลยสิด้ก็พักกันหูว่าเห็นงไเนม่ยนะเขาหมาอีดีเลยนี่ยแมนเนาะแมนมาเราหมาอีดีแล้วว่าเราคือโหลแตะบะเพราะว่าฟังมึงก่อนขั้นว่าไม่อีดี เออเพี้ยเออเพ็ดเนาะผู้ดีสิบสองหมู่โทษอีบันเออยหอดเส้นอะไรนี่เพื่อนมาหอดรักสองเนี่ยให้คอยขึ้นรถเนี่ยเส้ว่าสัตว์เอาเส็ดขห้นจ่อมาจ่อมาบ้านนี้ออถ้าเกิดจะหอดรักสองจากกางคีรถแต่ร์ักสองมารักเพ็ดคอยเลยบอกกันสิบัานนี้เจ้ามาขึ้นรถอยูุรักเพ็ดหันขึ้นรถเมืองมุ้นขั้นขั้นมาเจ้าขึ้นรถเมืองมุ้นหันให้เจ้าโทษมาใส่คอยว่าเจ้าขึ้นรถผู้ได้พอยสิบอกเขาก็ได้๊บา แลเมื่อคืนเขาว่าเราตั้งใจเกินร่อยฮาว่าเนาะด้วยเราไปโทูกันชองเทือเทือกทรามเลลงฮอดอันหนึ่งกระใจเกินร่อยอันหนึ่งอันชองใหม่อีกมันสีแมนบูฮานบ่เอยกมาคิดอยู่คือกันค่อยคิดอยู่ดีกว่าพูดไมีคิดบ่ฮาวันดีว่าจังใดก็ไม่นี้คุยกันชองเทือเทือกามลงไปฮอดบันนี้ก็บรรยายเอาได้สิว่าโอ้ยใอยสิเอาด้วยจังสันจังสี่ยังบ่ได้ว่าเราก็ยังว่าว่าลงไปเบิ่งเชื่อซื่อได้เราว่าน่ะลงไปเบิ่งนั่นละว่าสิ เป็นอะไรกันให้ลงไปห่อน,นะเราบ่นอ่อนนะออเข้าว่าเราต้องใจเกินร้อยดีผู้นุ่มผู้น้อยคือเข้านี้บ้าก้าอเพราะอนที่ว่าว่าแบบนี้เราก็เว่ากับหลายคนอยู่ตามที่เฮามาเล่นนะนะแต่เราก็บระเทไปแม่อยากให้ไปแต่ว่าผู้สาวโทรมาให้เราไปแล้วขน้นไปว่าสีเอาให้เพนชั้นที่สี่อันนี้เราไปคนเดียวรถเลยเราแต่เราบอกไปแต่เก่าก็ได้อายุเพราะวันเศป้าไปสามสิบไปนี่ประมาณนี้แต่เก่าก็ได้ แต่เราบอไปเอามือมือนั้นแล้วก็มานั่งแล้วนั่งแล้วก็บอกเอีกด้เมานนเราค่อยงดงึดค่อยขึ้นกันเลยเราตึ้นจังเลยเด้เราว่าก็บเจ้าจิตใจก็จะไปหาว่าน้อาไก่มาหาไก่แล้วพอแพลอายุนี่อายุารนี่มีแต่เจ้าผู้เดียวเราคือมือนั่นแล้ว่าค่อยว่าค่อยชี้ไปพุดโมไปเราว่าค่อยไปแต่กี้ว่าเราจะไปเมืองนองกูเด้อเราบ้านะ ไฟดงไผี่เ่าว่าไม่เล่าว่าพ่วันนี้วาอยู่เชกองเราบอกสิเลยโทรถามพ่อตู้ใช่ว่าสิไปอันเชฟอันว่ามึงน้องบ่บมดแล้วสิลุงไปเชกองได้บัดนี้เราว่กูแล่เราบะลักภาคใต้เชกองเราว่เอาใช่ว่าไปมึงน้องบ่บ่บ่เราว่ บอไปแล้วบางน้องป่านนี้สิยงลงทั้งใจผู้ใดเราวะหาเะาไปฮะคอยเ้าบ่ไดว่าไปไปเมืองมุ่นเลยเราบอกว่าเสก้โงแล้วเราก็ว่าวมาแล้วเราก็ว่าเสกองคือกันเราทูหาไผาก็ว่าเสก้โงเบิดบ่ได้ว่าว่าเมืองมุ่นจากคนขี่รถมาหันผุนทามผีทามไปก็ว่าเสก้โงมาแต่เสก้โงนะก็พูดมาเราแล้วก็บวอะไรนะแม่ไม่มาแล้วก็ว่าเราบ่ได้มาคอยได้คอยการฟังเราบ่าอกันก็มีแต่เสก้โงและเราว่านั่ไผาก็ว่า ลงไปเสียกองเสียกองตอนนั่งรถขึ้นมาหันทุนโทรผีโทรขับฟังเนาะว่าผู้จักผู้สาวโทรบูจักไปโทรไปโทรขับวัชนนะแต่หลายคนโทรคือตอนแรกก็สิบูมันใจเนาะเห็นผู้สาวโทรมาเนาะจากผ้ายางปลากันเลกับพังมาเบิ่งนะพังแม้วเพื่อนเนมือนเด้อว่ะบัานี้มาอยู่ไอ้นี่ผิดไปนอาทิตย์อาทิตย์กลัวแล้วบัานี้ผู้จักแล้วบัานี้ไปยังโทรมากอะกระย้าเรื่องของเราแมน นาหักแต่ที่แรก็ขี่รถมากกว่าอยู่ดบมากกูสิไปตกจังไรดิบาทนี้สิไปหอดใช่ดิกุสิไปหอดใช่ดิก็คิดอยู่กันเนาะว่ามันเป็นจังไรดิบาทนี่เอาสิไปตกใส่เด้งเนาะบางเทอเราเทกลางทางรถบุกแห้งเนาะมาเจ้าอยู่ในถ่าเด้อขอยไปอันนี้ก่อนวดมิดฉม้อยเลยรถติ๊ต่อเขไม่ได้ดอกเวทนี่คอยบวกคิดแยกดีโทรษอาสาคอยมีแเราคอยก็เคยไป ยันเกลือเขาอีลุงตุ้งนั้นอีกแล้วน้ำเท้านี่นี่คอยบอกข้อมือแจกเม็ดเนาะพอผ่านมาหลายเด้อโอ้ยเวียงคอยก็ได้ไปใข่คอยก็ได้ไปมองได้มองได้โอ้โหจำนี่คอยโบ่ตัวห่อมาถิ่นตัวเ่ามาถิ่นกางค่างเขาฉตัวตัวมาถิ่นกลางคางเขาสารพัลายดีแล้วนี่โอ้ยบ่แล้วบ่มีโดดอยบ่คิดโดดตัวนั้นอันว่าญาติเมื่อมาถึงบ้านน่ะญาติเนาะอบญาติเอ็กสมศรัณย์เซโนเวียงจันนิว หลายรอบผ่านมาบออหลายดอกแล้วขนาดเมืองไทยนะส่วนจันทบุรีบเคยไปเจอเคยไปยังไปผู้เดียวไปตั้งเมืองจังหวัดชนละเนาะช่วยคือง่าง่ายคือแม่ป้านั่นแหละเพราะว่าแม่ป้าเพิ่นเคยไปหลายบ่อนแล้วผู้อภิาดมันต่างกันเนี่นเออนั่นแหละวผมตูจันทร์ก้อนหนึ่งว่าคันว่าแม่ป้าบุญโฮมนีนี่ เล้วรุดเรา่มีมองหาเลดักสิไปนั่มมงใช้แล้ววะับ้าโทษนะทราบพี่โตมาได้แล้วรถดเราวะไม่มองหาเกม่เขามองเลยดักกับทางเธอเราออกไปเสนนู้นนี่เราบุ้งกับบ้านเลแล้วทรวดไปเวียงคุณได้เช็ดใจเราวะไดตายโดนต่อยเราวะแล้วไปไปไทยน้ำลูกคุณกันแล้วแล้วไปเยี่ยมยาเลาอยู่บ้านอยู่หนองคายกันแล้วเปลือกออกแล่วมัดแล้วตดต่อตมาได้พี่โตมาได้ขลุนหาเบาเบาทางนี้นะเบาว่า อะคอยโบเป็นนกบอกว่าจังสันหันอันนั้ให้เป็นจังสันโอโบเป็นเอาจงเขาเอาง่ายๆถาไแม่ป้าพันยูบ่ได้หรือไรก็หามบ่ยูน้องแม่ป้าเนาะโอ้ยตายยูบ่ไรลหัน อีนอของลูกเตากันลายแล้วนะก็ง่ายจังไดเขาก็ี้ียากให้จบก่อนแล้วคอยจังไปใครหู้จักปุป่าใสาเหตุมันก่อนเนาะมันจักต้นปไปใส่กันได้เจ้าอยู่ก็ได้ย้อนเหตุผลนั่นเห็ดผลนี่นะไปแบบผู้ใหญ่แมนไปแบบผู้ใหญ่โดนเลยไปแบบเปิดเผยเลยไปแบบวัวหายมีอันบอลคัตตีคันิ่งเนาะโมเมนสิหลักไปดีมาเนาะแมนที่ว่าหายรักไปโดนมาอู้เศร้าเศร้าเศร้าคงเกี่ยวกับคือในปัจจุบันนี่ฮะถือว่าอยู่ได้ถาวาเป็นแบบนี้เนาะ สบายสบายสบายดุที่แต่หนาวพูดแล้วน่ะทั้งเธอเราไปนอนเขาก็สิมาแบบนี้ไม่ว่าเจ้าอยากกินยังเฮ้ยอยากกินยังก็ให้บอกเราบอลบอลนะแล้วก็ว้าวโอ้ยแน่นอนได้ลราอยากนั่นนี่ก็บอกเราว่าวขันบ่บอกก่นบูฮู้ด้วยแนี้จะเสียื้อยังเสีเอายังมาให้กินบูฮู้จักว่าทั้งเมีป้าเนี่ยอยากยังแบบนี้นะทั้งเ้อเขาอยากอันนี้่ขึ้นบอยากอย่างนี่เนาะพากันอยู่สองเท่าอยากยังเลยซื้อกินเออ แต่เราอยู่คนเดียวแล้วกันเราออกไปข้างนอกพุ่นกันทั้งเถากับเราไปกินเข่าอยู่ข้างนอกอบัดขากลับเราก็ซื้อมามากินพี่อีกบุญบุญเขาา่ขา,าระดับดินบองหนึ่งนี่เราให้เขาซื้อสิน้นเราให้เขาเทไรหาแสนบ่ะพ,พันหนึ่งพันหนึ่งเนาะแมนให้พันหนึ่งให้ไปซื้อแล้วล่าไม่ให้เรากินสมมยบ้องไมาให้เราเลยเป็น <laughs> ข้าจนมืดแล้วถ่านะเชิญกำนักขจมปกแวะดูได้ที่นะ่อโอ้เหแล้ววะ คองถากินก mm. ับป่านี่ก <c oughs> ับแมมาัวลาว่าลานเล่าและอยู่ในบ้านลานเล่าเองนะบาดบาดเทือ่เทือ่ตัวที่ทรงนี่เราไปเอาเองเลยนะเราไปอาเองเลยบางเรื่องนี่บางอันนี้บางหกขั้นศาลนี่เราบบจักว่าเขาเจ้าขาขั้นเาจักมาซื้อมากินเลยเล้ว่าไปซื้อมาเห็ดหลอดไปกินแล้วเราว่ะอันนี้คนโบจักว่าเขาขาเขาขาอยู่ในบ้านสามตัวคนทูนให้เขามาอยู่ได้นช่วงเนซื้อนะ เขามาพี่มาย่างมากินอยู่พี่เด้อก็เลยบ่ได้เข้ามาช่วงหนาทางกันในบ้านเป็นงดบ่ให้เข้ามาแน่บ่ิเล่ากันก็ท่านศรีวอกก็ไม่แน่ศรีนิสังนะแบบธรรมดาตามตามเบิ่งเล่ากันธรรมดาคือว่าเหมือนแหละอันนี้ศาสนนิชัยก็ดีดีอยู่เราก็ว่าตรงๆกันว่านี่เราหัวต้มไก่ต้มยำนแหละมาเราสะกีกัได้มามาครั้งแรกต้มไก่กินต้มไก่ก็ได้ยังเมื่อเราอ่ะ นอเพย่างดีเราก ả นั่นอยู่เรากรบมือเมนเราสี่าอันนีแบบหนักบานว่าโอ้ยเบาคิดมือไฟฟ้าคิดมือเราเมื่อบ้านลูกเหมือนกันเราไข่ผูจักเราผูจักเบิดขันเบาซื้อขันเขาผูจักเบิดบ้านแต่ว่าเราเบาตรงเบาซื้อเบาโป๊กไปโหลดเนี่ยสัตว์เราว่าต่อหน้าลดเราเบาลับหลังคนอีกไงเบาเบาลับหลังเฉย ไปยูทูบยูทูบกันอยู่นีบูมี่บูมีเออประตูหยัดกอดนใสัยแล้วเขาว่าแบบสบายมาเบิ่งเดี่ยวเขาแบบสบายแล้วาแบบนั้นก็คือคักคือกันเนาะแบบเขาสบายใจเนาะสบายใจแล้วแาบนี้เราก็บอออกมาตรงๆนะตรงเขาดีนี่แล้วกับว่าตนาเขาชวนนี่เราก็ว่าตนาลดเขาชิป้บเขาชิเปลี่ยนเขาชิเปลี่ยนแปลงแก้ไขกระยูหันโรดเราบอกนะแมนเราเราบอกได้เห็นหลับหลังแบบบ่บไฮเฮาคู่นะนิสัยเรานะ ายเราาวเป็นคนแบบนี้แล้วแต่ก่อนที่ว่ามาสีหยาสีกัวสีน่นสีนิงพอกระบอกขิดหยานที่แดดพอกระยานยั่ได้พอขิดหยาดนี่กันได้เนี่ยมาครั้งแรกเนาะวันนี้มาเบิ่งแดดสูมือนี่กับบวกขิดหยานนี่แบบธรรมดาสบายดูไปก็อยู่เนาะก็อยู่ก็ได้ แล้วเราเราอยู่คนเดียวแล้วถึงเจอแบบเมื่อใดุมูมกบอกเขามากอะ e บึงทาทีทา่มือบ้านนี้เนาะแขกมากแขกมากเขาก็เพิ่นเอาเอาเขาไปเนาะคอยกะเห็ดหนึ่งเขาไ้แล้วก็ไปเอาง่วมาคู๋คอยคูกงัวท่างเราคอยอาบน้าคอยคู๋งัวอาบน้าทางเล่าเมื่อเราเห็ดกินไดนะ้น่ะต่ำ ก็คืนไปพอจะเห็นยังกินตำแจ้วที่เราอ่ะตำบนปลาโอ้โหผู้บางคนเขาชิบวเฮ็ดไหนเฮ็ดกินเฮ็ดยากกินเสร็จา็วเฮ็ดไหนมีแล้วเฮ็ดไหนนั่งเสียรักกับเต่าขึ้นมอมือนั่งกับเฮ็ดเพราะว่าได้ยังงก้าเซตกินไม่มาบนเราเคยอยู่คนเดียวเราเคยอยู่คนเดียวเราเคยอยู่คนเดียวเราบัดออกไปนอกนี่เราถูโทรหาลูกโอ้ยบนเข้ามาดิเงี้ยบ่มาหนิบูมีผู้ปากผู้ว่าน้ำนี่ แต่เมื่อก่อนหันเราตัวเมียเราปุ๊บนี่เมื่อช่วงใหม่ๆไมอฮมชุบลูกข้ามานี่ีคำม,มืดอนีอย่างเมื่อกะโอ้ยเผาก้อนนะคำน้อยกว่าอย่างเมือ่อเราอะเมือม่ออะไรกักบบ่มวนแล้วบัดนี้บ่มีผู้ว่าน้ำเราะอะเมื่อเธอจนตะเวนแดงได้อย่างในเมือ่อน่ะเแม่เราอยู่ผู้เดียวบัดบ่มีผูป้ปากผู้ว่าน้ำบัดแบบว่าเราก็อยากมีหมู่ป่าหมู่วแม่เพราะว่าลืมคำลืมมืดเราอะบ่มีผู้ว่าน้ำเราอะอันน่ะ กับพี <S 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 ่เราหรอกนาอบคนเออหรอคุณนโทรศัพท์กูโทรมึงโทรหากต่ว่ามันบมันมีแต่โทษตัวเอาจะเงินหันี้ได้แมนมันบอแมนมันสีโทษมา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 เบาน้ำเฮ่าคำมาแรงมากมันบอได้มาเบาน้ำเขาคือดาวาเนี่ยหลายคนเหมือนกันอืออันนี้น่าตอันนี้ก็พาคนออกไปไปหาไปหามีอะไรซะจ่ายเราน่ะเราก็อยากได้มีอะหรี จะได้มีผู้มาหนึ่งเข่าปลอดภัยมีผู้มาปากมาว่าน้ำเราบะกะกจะกะหันแล้วกเหินบบว่าไปหาจนได้ไปไปไปขอเมียจนมาเมถาเ่าเงินคารองใส่กระเป๋าได้กันหมแมนลายมงหลายบอลแล้วมันโบแมนของเฮานี้ก็บโไหลอกเนาะแมนแมนแมนอือคอยเดีว่าย่านขันมาได้มากกว่าย่านยู่บดุลกับย่านนีปบขึ้นเก่าเลยเฮาว้เนาะ มันโมเมนแบบว่ามันโมเมนหนึอค <found> ือมันโมเมนซ้ายเนี่ยนะแกนบวุ้งมันเอาแบบบ่ได้อี่ดีคอยก็คอยก็ไม่ยังมาเงยดอยู่คอยกับเรานี่แหละมันอยู่ตกะไก่บวกไก่เนี่ยบ่เคยเห็นกันจะเคยอีกมาเเบวกันเเบวกับโมเมนว่าสีเเาววาสีมักสีอาำสัมนะเบาเเบบทำอะไรมดากันบบ่ห่อสิเถื่อนอ๋อเบาเเบบทำอะไปคันว่าคือพวกแบบคนหนุ่มคนน้อยนั่นเขาเเบวโยกเเบว ญ่กันในชื่อนาอพอก็กิดอยู่คือกันเนี่ยแล้วก็มาขิดอ่าคือคือเจ้าเราบอกว่าถือเสนีถือกุถือแบบได้มาขิดม่งถือแบบได้คารุมเราถือคาลุมอะไรเมนก็โม่อะไมีคารุมเงียบถือคาลุมบอเราไปหาเจดาวเราปัดถึงจะไปแวชื่อเขาชื่หนังมาเรว่าเราปล่อยคาลุมคาลุมเราว่าในนั่นในนี่แหละแล้วเขไปวงไปแย่เนะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนในไต้หแมน วันนี้คือการข่อยหันของเบาโทรศัพท์นี่เบาว่าพ่อสองสามขวดบาซิสะมีแต่ว่าโอ้ยอยากได้มาเห็ดอยู่เห็ดกินดิหนึ่งข่าวปลาไผ่เหตุดิบาดัตรท่านั้นบัตรโทรมาถามโอ้ยอยู่แต่ไหนเนาะอยู่แต่ไหนกินยังได้อยู่ผู้เดียวกินข้าวกินน้ำแล้วบ่วะบ่แล้วบ่ได้กินว่าทางนี้กับบุ๋มพูมาเห็ดแรงเห็นงานอยากได้มาเห็ดไหนกินดิวะเอาแล้วบ่ได้ทางไหนใช่เห็ุอย่งไรบัดนี้เราอยู่ผู้เดียวคิอแบบเราดิบ่ได้กินข้าวกินน้ำวะไผ้สิไปปูสิเหตุงาน นั่นนี่ฝากไปให้นะเป็นห่วงย้อนว่าเราอยู่ผู้เดียวเบาๆก็คือใช้เหล้าหันกับเมนยูเฮาเคยเดี๋ยวคุยกันบาซิสากับเมนยูคารุมเราเราในใชรเราดีได้ใจดาวกันบ้านนี้บ้านนี้คือคอยหขนาดขั้นว่าถือนี่ขั้นที่ถือวิธีได้เบากันบวกกับสองคู่น้องเขาคำว่าเงดนั่นแหละเป็นว่าเงยเบื่อปะก็กำลังนั่งกิดแต่บา ท่านว่าสิขอน่ะนสิถือวิธีใดก็ว่าคนก็อยู่บุอยู่คนนาทีเว้ากันก็บ่เว้าพอ2ความซ้ําเว้า2เทื่อ่ที่3ว่ามานี่มันสิเฮ็ดจังได๋ว่าเนาะเออมันบ่แม่นดอกเพราะางใจเฮาก็บ่แม่นสิว่าเขาว่าเจอหักจักบ่ักว่าเฮาก็นี่ํานะก็บ่เว้ากันไปดินธรรมดานี่นะ มันหากว่าเออบัดนี้มันเอาลงไปเดี๋ยวเราถามจังสันเจ็กสีวาจังไหก็สีให้เรื่อเมื่อเป่ามันก็คือบปลี่ยนเล่นเป็ี่ยนเลนเออมันก็คือเปลี่ยนเนาะว่าจังไงเป็นบุญเคยสร้างร่วมกันมาเมื่อก่อนว่าหัวเนาะคอยก็ว่าวสันเนี่ยคอยเมื่อกี้ต้องปเดียวถ้าว่าสันไกลกันปานนั่นนะเขาเคยเมื่อกี้ไล่ในบุญบุกิดแต่ขาไม่อยบุกเคยเขาเคยเมื่อกี้ไล่อยู่เพาะว่าว่มันสร้างร่วมกันมาก ยันถึงงานถึงข้าวฮอดเวลาเ<อ>นี่ยเนาะหรือว,ว่ามันแมนสักแบบโบก็ <c oughs> ว่าสีเดียวโรดยันว่าเออฮอดบ้าน<อ>ปลาชีวิตเจ้าเลยเจ้า<อ>ชีได้มาอ,อยู่<อ>ห่วงกับามาใช้ชีวิตอยู่กับผู้นี้ผู้นี้อี่นะบางทีกับชีอยู่ไกลกันแน่แต่ว่ากะฮอดงานฮอดข้าวแล้วกับชงูมาพ่อปบกันคือเขากาสชีเนาะลักษณะนี่เขา่าไอต่างเมืองต่างแขวงบัวได้ใกล้อนา ว่ากันสองสามเท่อบัดจ้วดลงหอดลูกเออนั่นแน่ลงหอดบัดว่ากันมันย่อมมัแย่แบบเนแ้่สมมติว่าคันว่าสีบางเขานี่ติดสนองเสนีดอกก็จะสีติดวิธีอะไรเนาะอยู่คนดัตที่คนะเออคันว่าได้เอออยู่ใกล้กันใกล้ชิดกันยังว่าเนาะเอออยู่ใกล้กันยังว่าเลยจับได้บ่ายเซนโอกาสด้วยเนาะอันนั้นนั่นว่ามีโอกาส อันนี้นะบ่กโทษอพส์สองถืออันนี้นะถือที่สามแบบหอดแต่มามันมีแนวไดแต่มา่อก,กี้ดูคนเดียว <ใจ S 2> แปลกใจอยู่เนาะแปลกอยู่เขออา,าเมา่ิกี้บ้ามันเหม็นจกงนเลยดิวะโอาแต่กี้ดูเจดาแล้ววัไม่ปลาต้องแวเรื่อยนี่ต้อง,อองข,ของอึ้นด้วยช้นด้วยวะบ้าผมมมันมันจะไ <c oughs> ปถือวีที่ได้คนนบที่ ขั้นในจับใน้บนี่เออแมนนื่มเบถือมั่ไปบถืกับมันนี่ขั้นว่าจดาวโทรมากกับถือลายมือแล้วเชียวชี่รถแบดนี้ฮะถือลายมือแล้วอาทิตย์กลัวแล้วแ่บนี้เราก็ยาเราแล้วแบบนี้จีดาวเราคุอารมณ์แบบนี้จดาวนะบอกเราดีไซน์ดาอารมณ์ดาวก็สีแบบคอยคอยก็คือการคอยคอยสีคอยสี อันนี้นะแบบเบาดินเบามวนไปโดดอย่างนี้นะแบบแบบถือธรรมดาบอไดคิดอีนั่งมากมายบอไดคิดอีนั่งคือกันคอยคือกันมีแต่หาแต่ความสุขเขม้าไม่มีแต่ยาเราอ่ะคอยก็เป็นแบบนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไซเล่เบาข้อมปากควอมเบาเราสิแบบคอยเร่ต้องคิดอย่างไรเราอ่ะแล้วบอไดคิดมือนี้เราบอไดแบบธรรมดาถือแบบธรรมดาเนาะเบายังคือกันเบาธรรมดาไปโดดบุกิดอี เห็นบอกคือผู้บางคนนี่ผู้สาวเรายังน้าโทมากเฉยสันนั่นทีหนึ่ผู้กับคนเขาขี้บอกเลยค่อยบ่าสมมติคิดแบบพรมมาลาเลยเดวแต่ยังมันเกิดไปแต่ให้มันเกิดอยู่บนสุดเขากรโทตมาหยอกมาว่าว่าจริงๆเนาะเขาไม่กล้ามาหรอกผู้สาวคือทางประตูนี่ก็บเรากต่ผู้จักว่าเรามีเมียเราไม่กล้าไปดอกไม่กล้าไปดอกแล้วไปจนเมื่อไปเลยยั้งมุ้ยไปเอาเรา ไอ้เราไปเห็นเราโบไปเลยนะเราโบไปดอกคันเราไปเห็นแล้วอยัาง้ามไปไหนกันตามคันวัากันโกเข้าใจเลยเราไปไปไปมือมือรถไปไว้ดูได้เราบบอยู่โตอีกบบเอาลายลายอีกมีใช่แล้วนะเออวะเดี๋ยวนี้เราได้ย่างนี้เราได้โบแมนว่าจะน้อยถ่าหันท่านี่ได้ย่างป๊บรถ ปุ๊บก่อนเขาอีกสิงามปนได้สิหน่อยปนในกัญญาเจ้านะาขั้นบอดายใจขคตรก็ไปดุแมนมีสดอกมือนันไปบ้านไปบ้านนนแถวพังคูพุ่นกะหมูยังบอดายออกจ้ะคนหนังยางกินน้น้ำกับบอดทันปุ๊บแล้วไปไปเมื่อบ่มื่อหนัสิย่างเลยอืออ่าเห็นแล้วป่ะนี่วะพายกันทงูยางเลยสีงหน่องกินน้ำหลังบอดทันบอดทันเลยได้มือหนาหนาออกมาบอดทันเลย บ่พ่อเลยมือนัหนนะถ้ามือใหม่พี่จะมาพ่อมีเกียรนี้นี่เราใส่เราเป็นน้ำนี้ใส่เราคันว่าเราว่าไปเลี่ยคือไปลูกผู้บางคนขยานเนาะเจ้าไปตี่กี้ข่คนขยานอยู่เตยตอนนี้คนเศรายานนะผู้ใหญมผู้จักลาถือไป็นเนาะแฉดเนาะโอ้ขอโหดแล้วนีิใส่ขนนะขามามาอยูมกันหลายมื่นเลยเพราะว่าการว่ากันจ่าเล่า กันบอกกันจะแบบนั้นแบบนี้กับผู้จกักแล้วบัญเนาะผู้แล้วเราเป็นคนแบบใดแบบใดคนกับคนหนึ่งโบงมาขำได้สองแบบกับโบมาเล่าควบได้ค่อนน่ะเนีโชคเป็นบ่คหัวใจได้ทีอ่ออนเนี่ยเป็นจีนเป็นคนประเทศนี้เนาะพอเท่าวานเนาะ ส่วงตอนเพิ่งยังบระัานในอันเมียหันถ่ายอยากว่าเรื่องคงดีอยากว่าเรื่องจังไกรก็ตามเล่าประชุนได้บ่บ่บ่เราวะคอยหาเมีย,ได,ยไ,ดได้ก่อนแน่ใดกับเจ้าบ,บุห็นใจคอยจะดีบ่บ,บ่ยาลดเลือกเลือกรดเราวะยุติไปก่อนลดเราวะเราชีเราได้ส่วนนะเขาโทรมาอยากได้อันนั้นอยากได้คงดีอยากได้อันนั้นอันนี้น้ำเ่าแหละะเราก็ว่า บริชชนมีแต่ว่าใครคอยได้เมียก่อนเดี๋ยวจะว่ากันที่ลังหรอวะเราบอกสีโดสนะเราบอได้ว่าไหมาอะมือไหนมืาอนี้บ่มีมือนัดอีกบ่มีมือว่าว่ามืออื่นมือฮิรบ่มมีว่าวีกถ้าว่าคอยได้เมียจึงว่ากันเราบอกสีโดย่ามใดก็ยาปีใดก็ตามหรอวะเราบอกนะป้านักแน่แนๆเราบอกคำไหนคำนั้นรดว่าแบบสบายๆรดบริชชนใจพ่ออี บ่ตรงๆเลยล่ะว่านะคักตัวนี้แล้วเว้าตรงๆนะเห็นบ่พวกนั้นมาเอาคือมือว่าอันเห็นบ่แล้วก็เว้าตรงๆเนาะแล้วบ่แนบ่บ่เว้ายงอีกแล้วว่า่อยเว้าตรงๆเาะว่าเามก็กๆดไสิบักสิองค์คุยสิว่าบ่ดีสิยากน่แต่ว่า่อยเว้าํานั้นแม่นเราสิเว้าไปํานี้เท่าใดล่ะเว้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสําหรับคลิปนี้กถือว่าได้ มานางโอนางลมเนาะนำทางอันแม่ป้าบุญโฮมเพื่อนก็ถือว่าลายนาทีพอสมควรพี่น้องเลยเนาะทางพอสาวจานเพื่อนกะติดธุระป้าปังเนาะค้าเวียกค้างานทางพอสาวจานเพิ่นไปออกเอาทางผา,าจารย์หรือว่าทางยาคูคนที่เคยเขามากเมื่อก่อนแหละพี่น้องเลยกับว่าได้พอหน้าพ่อตาเพื่อนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนําิลธิทีของผู้จูจานก้อนเบิร์ดถูกานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะทำมาคนไทยกับก่อขอขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องนำเอฟซีเบิร์ดสุขูมชูข,ขนน้นเนาะที่เขามาเบิง่งมาส้มแลยก็มาติดตามเนาะให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะขอให้เอฟซีทุกท่าน,นจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาได้ความไข่จะมีป่าถนาสิ่งใดก็ขอหให้ได้สิ่งนั้นเนาะไว้พ่อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก่อเก่าวคขา่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเลย